ปัญหาอยู่กับเราได้ไม่นานครับ ถ้าวันเนี้ยคุณผู้ฟังรู้สึกว่ามันยาก ท่านลองทำใจให้นิ่ง ตั้งหลักครับ เผชิญหน้าด้วยสติครับ ไหวก็ไปต่อ ไม่ไหวก็อดทนแล้วก็รอครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น เรื่องแย่ๆมันก็แค่การเปลี่ยนแปลงของชีวิต ยอมรับเรียนรู้ ยิ้มสู้ แล้วก้าวไปข้างหน้า เชื่อเถอะครับว่าในทุกๆการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าเสมอ รักตัวเองให้กำลังใจตัวเอง ทำอย่างนี้วนเรื่อยไป จนกว่าเราจะสิ้นอายุไข เท่ากับว่าเราก็กำไรชีวิตแล้วครับ ชีวิตมันแสนสั้นครับ สั้นจนสนุกกับชีวิตหนุ่มสาวไม่ทันไร แต่คนเรารู้ตัวช้า ดังนั้นจงหัดทนุถนอมให้เป็น ทนุถนอมอะไร ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหาย เพื่อนเรียน เพื่อนร่วมงาน ที่ได้คบค้ากันมา เพราะเมื่อเฉียดไหลผ่านไปเนี่ยอาจจะไม่มีวันได้พบกันอีก หลังอายุห้าสิบจะสวยหรือขี้เหร่มาก่อน ตอนนี้หน้าตาเริ่มเหี่ยวย่น ก็ดูแก่พอๆกันฮะ หลังอายุหกสิบจะเคยมียศสูงตำแหน่งยศอะไรก็ตาม มันจะไม่เหมือนกันละ เราทุกคนจะกลับมาเท่าเทียมกัน เพราะเกษียณแล้วไงฮะ ลงจากตำแหน่งแล้ว แล้วถ้าหลังอายุเจ็ดสิบอ่ะ จะอยู่บ้านหลังใหญ่หรือหลังเล็กก็เท่านั้นนะฮะ เพราะเดินเหินไม่คล่อง เมื่อชีวิตของเราเนี่ย ได้เดินเกือบจะถึงปลายทาง ลองหันกลับไปดูอีกที คุณจะรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ อย่าคิดว่าตัวเองแน่ หรืออยากจะอย่าไปอิจฉาใคร อย่าไปเสียใจกับสิ่งใด เพราะชีวิตมันแค่นี้จริงๆ